สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผม Nekphorn Channel นะครับจะพามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม อันนี้ในนาครับ ในนาข้าวของครับผมเองครับ เตียนอยู่นี่ ไม่ใช่ท่วมน้อยๆนะครับ ลงไปนี่ประมาณคอเลยนะครับเนี่ยประมาณคอเลย ก่อนหน้านั้นที่ผมอัพคลิปลงไป ดึงน้ำใส่นา แต่ตอนเนี้ย น้ำเต็มทั่วนา เป็นพื้นเดียวกันหมดแล้วครับ นี่ครับเป็นพื้นเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้าน ไปดูกันเรื่อยๆในข้างหลังเป็นไงบ้าง นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆครับ เต็มทุ่งเลยครับเต็มทุ่งเลย เต็มทุ่งเลยครับ ที่นี่อำเภอสากเหล็กนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับก็คงไม่ต่างกันใช่ไหมครับ อัปเดตให้ดูกันด้วยนะครับ เมื่อก่อน ดึงน้ำ ดึงน้ำเข้านา ดึงน้ำเข้านาครับ เพื่อที่จะ ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็หว่านปุ๋ย แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ หารถมาดึงน้ำออกก่อนได้ไหมครับ <laughs> โอ้ไม่ทันแล้วมั้งครับตัวนี้ทัวร์เลยครับ ขอขอภาวนาอย่าจมนานนะครับ ปกติตรงนี้เคยจมนานสุดก็ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนครับ นานสุดครับสองเดือน เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันครับ ของทุกอย่างผมเพิ่งลงใหม่ก็มีนะครับเนี่ยอย่างมะปราง ผมลงไว้ประมาณ ยี่สิบแปดต้นตอนนี้ก็จมน้ำไปแล้ว ก็ลองถามคนที่เขารู้ว่ามันจะตายไหมเขาบอกว่าถ้าไม่ไปขยับรากมันหรือไม่ ไปโดนมันมันก็ไม่ตาย ผมก็จะลองดูนะครับนี่ครับในสระผมก็มีน้ำประมาณแค่นี้ ก็ระบายน้ำเอาน้ำจากนาครับเข้ามาใส่ในสระมั่ง เอาไว้ใช้ครับเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ ตอนนี้มันก็เนี่ยครับ จะล้นครับจะล้นตลิ่ง จากนามาหาสระแล้วครับเนี่ยใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เมื่อวานยังไม่ถึงขนาดนี้นะครับ เมื่อวานยังไม่ถึงขนาดนี้เลย วันนี้จะท่วมแล้วจะท่วมแล้วจะท่วมตลิ่งแล้ว ไม่รู้จะได้ค่า เอ่อ อะไรอะประมงหรือเปล่า ปีก่อนหน้านู้นได้มาปีแล้วก็มาปีที่สองไม่ได้แล้วมาปีนี้จะได้หรือเปล่าครับ ค่าบ่อปลานะครับ มาท่านนะครับมาปางที่ผมปลูกนะครับคันเขียวๆนะครับ เลาะไปนะครับเห็นต้นน้อยๆครับนะครับ มีประมาณยี่สิบแปดต้นครับตั้งแต่ด้านหน้ามาถึง ถึงท้ายสุดนู้นนู่นนะครับล็อกนู้นเลยครับยี่สิบแปดต้น ตอนนี้จมอยู่ในน้ำหมดแล้ว ต่างจังหวัดอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ หรือมาพูดคุยกันได้นะครับว่าที่นู่นที่นู่นเป็นยังไงบ้างที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ แต่ที่นี่ตอนนี้ <laughs> ท่วม ท่วมข้าวแล้วครับ เมื่อวานสองสามวันเมื่อสองวันที่แล้วไปซื้อยามาจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า ตอนเย็นก็ผมก็ขี่รถมาดูว่า มันยังฉีดได้เดี๋ยวจะไปฉีด ไปซื้อยามาเลยตอนเย็นตื่นเช้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เห็นเลยนะครับ <laughs> แบบนี้เลย เห็นยอดข้าวนิดเดียวเองตื่นเช้ามาไม่ได้ฉีดอีกแล้ว เหตุการณ์นี้ซ้ำเหมือนเหมือนปีที่แล้วเลย ซื้อยามาเหมือนกันจะไม่ฉีดเพี้ย มาตื่นเช้ามาอีกทีก็ จมเหมือนกันครับ เออ เมียบอกไปซื้อมาทำไม ซื้อมาฉีดอะไร น้ำท่วมหมดแล้วเอาเหรอ โอ้โห จมเลยครับพี่น้องจมเลยครับ เดี๋ยวไปดูตรงกระทงสุดท้ายครับกระทงสุดท้าย ว่า จมมากไหม ส้มโอผมปลูกมาสี่ปีแล้ว เนี่ยครับ ยังต้นโตไม่เท่าไหร่เองเนี่ยมันเป็นดินขุดใหม่ดินจากสระ ขุดขึ้นมาปลูก ขุดขึ้นมาถมสระแล้วปลูกใหม่มันก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ อีกข้างหน้าที่เห็นอยู่จมลึกๆอ่ะ ที่ตรงนั้นอ่ะเป็นพื้นที่ที่ต่ำมาก แต่ข้างบนเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับเนี่ย ก็ประมาณหัวเข่า เลยหัวเข่าไปนิดเดียว ไม่เท่าไหร่ครับตรงนี้ไม่โตไม่ไม่ไม่จมเท่าไหร่ก็พอดี โอเคครับ ไหลทะลักทลายเข้าเต็มทุ่งเต็มท่าเลย ให้ดูภาพยาวๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมอยู่ ก็อัปเดตสถานการณ์ จังหวัดของท่านอำเภอของท่านหมู่บ้านของท่านนะครับ มาให้ดูกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปดูอ่าอำ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่บ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับ น้ำท่วมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจะจะพาทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็ ชมกันมาโดยตลอดจนจบคลิปนะครับ ช่อง Nekphorn Channel นะครับ ฝาก ทุกท่านที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ